นายกรัฐมนตรีสั่งการทูตทั่วโลกเดินหน้าการทูตเชิงรุกยุคใหม่ ปลุกเศรษฐกิจไทยสร้างประโยชน์ให้คนไทยทุกคน 13 มิถุนายน 2568 ครับ นายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตรได้มอบนโยบายสำคัญแก่ทูตไทยและกงสุลใหญ่ทั่วโลก เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสรุป 3 ทิศทางหลักนะครับ ที่ทีมทูตไทยจะลุยทำเพื่อพวกเราทุกคนครับหนึ่งนั่นก็คือภารกิจปั๊มเศรษฐกิจไทย Action Plan ครับ โดยแบ่งเป็น 3 ระยะนะครับ ระยะสั้นดันส่งออกช่วยเกษตรกรขายผลไม้ไทย อาหารไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก กระตุ้นการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Long Stay และ Digital Nomad ให้อยู่ในไทยนานมากขึ้น ใช้จ่ายมากขึ้น ระยะยาวก็ดึงดูดการลงทุนสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตในประเทศไทยครับ รวมถึงการเร่งเจรจาการค้า FTA เปิดตลาดใหม่ๆ ให้สินค้าและบริการของไทย 2 ครับ สร้างมิตร เพิ่มความมั่งคั่ง แล้วก็เป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพครับ ใช้การต่างประเทศเป็นเครื่องมือสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจโดยยึดผลประโยชน์ของคนไทยเป็นที่ตั้ง จับสัญญาณโลกให้ทันนะครับ เพื่อวางกลยุทธ์ให้ไทยได้ประโยชน์สูงสุด กระชับความสัมพันธ์เพื่อนบ้านอาเซียน เพื่อสร้างอำนาจต่อรองในเวทีโลก 3 ครับทำงานเป็นทีมประเทศไทย ทีมไทยแลนด์ ทุกหน่วยงานนะครับ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับทำงานรวดเร็วมีประสิทธิภาพ ปลดล็อกอุปสรรคเพื่อให้การทำงานของทีมประเทศไทยราบรื่น และไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับ นายกยังได้ย้ำว่าทั้งหมดนี้เพื่อพาประเทศไทยก้าวข้ามความท้าทาย ไปยืนอย่างสง่างามในเวทีโลก และสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับพี่น้องคนไทยอย่างแท้จริง คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะครับ มีส่วนร่วมได้ที่ช่องคอมเมนต์นี่เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญ กับอับดุลนักเล่าข่าว ลุงจะเล่าให้ฟังครับ